สวัสดีครับ ผม Chakkree ติยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพาทดลองดูแล้วกันนะครับ ก็คือผมก็เพิ่งฝึกแต่ยังไม่ค่อยชำนาญมากนะครับคือมาลองตัว Native IFC นะครับใน FreeCAD นะครับมันจะเป็นโปรแกรมไอตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นล่าสุดคือเวอร์ชัน1.0.1 นะครับในรุ่นนี้ก็คือพอผมไปค้นคว้าแล้วก็อ่านเจอตัวหมวดตัวนี้ครับก็คือชื่อว่า Native IFC ซึ่งตัวนี้นะครับโยลิกก็ได้ทำงานมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่า เขาก็เพิ่งมาไม่ได้เพิ่งที่เขาเขียนมาแต่ต้นปีแล้วแต่ผมเพิ่งมาอ่านเจอนะครับ ทีนี้ผมก็เลยทำการศึกษาดูว่ามันหมายความว่ายังไงบ้าง ทีนี้ในตัวนี้ก็คือเขาจะกล่าวถึงเป็นคู่มือไว้ที่ตัว FreeCAD นะครับว่า ไอ้เจ้าตัว Native ตัวนี้มันจะจัดการกับไฟล์ IFC ตรงๆเลย นั่นก็คือ FreeCAD จะมีความสามารถในการจัดการเจ้าตัวโครงสร้างไฟล์ IFC นั่นเองนะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็จะมีคำเตือนอยู่นิดนึงว่ามันยังอยู่ใน work in progress ก็คือมันยังไม่สำเร็จดังนั้นมันก็จะ ต้องเล่นไปลองไปแล้วกันนะครับ ก็คือมันสามารถทำอะไรได้เราก็ต้องฝึกดูเหมือนในตัว BIM Workbench ตอนแรกเป็น Arc Workbench ช่วงแรกๆ มันก็จะเล่นไปกระตุกไปมีปัญหาไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ ปรับปรุงอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ไอ้ตัว Native IFC ผมว่า มันก็น่าสนใจนะครับ ผมก็มาพาเล่นดูแล้วกัน ถ้าหลายๆ คนพอลองเล่นดูได้แล้วนะครับ ก็จะได้ลดเวลาลงนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับ มันจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวปุ่มที่เขียนว่า lock กับ unlock นะครับ มันจะทำให้ตัว BIM Workbench ตัวเนี้ยมันกลายเป็นตัวจัดการไฟล์ IFC อย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือถ้าล็อกเมื่อไหร่เป็นไฟล์ IFC ตรงๆ ไม่ต้องผ่านตัวกลาง เจ้าตัวของ ตัว FreeCAD เลยครับ ก็คือจัดการไฟล์ IFC ตรงๆ เลย คราวนี้ผมก็จะมาเช็คดูว่า ลักษณะการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ แรกเริ่มเลยก็คือตามคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกให้ทำตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมทำตามเลยนะครับ ก็คือไม่พูดส่วนตัวไฟล์ไอตัวคอนเซปต์อะไรต่างๆ นี้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวมาก็โพสต์ถามมาก็แล้วกันนะครับ เรามาดูลักษณะของการเล่นกันก่อนเลยนะครับก้าวแรกก็คือเขาก็บอกว่าเปิดตัว FreeCAD FreeCAD ของคุณต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็คือต้องเป็นรุ่นเวอร์ชัน1แล้วนะครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน1.0 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการกดปุ่มก็คือ new file ตัวหนึ่งก่อน ทีนี้ผมก็ new file ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมาเลือกเจ้าตัว BIM Workbench นะครับพอเปิด BIM Workbench ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเปิดนานละ มันก็เลยใช้เวลาแป๊บเดียว ใช้เปิดครั้งแรกมันจะกระตุกนิดนึงก่อนตอนครั้งแรกนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปิดไอตัว grid check นิดนึงครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเรียกเมาส์ขวาบริเวณ toolbar นะครับว่างๆ แล้วก็ติ๊ก mark เป็น Python Console ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็เรียกเมาส์ขวา แล้วก็ทำการเคลียร์คอนโซลก่อนให้โล่งๆ แล้วก็เรียกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็ใช้แสดงตัว Report View เผื่อเอาไว้เช็คนะครับ ผมจะตั้งไว้แบบนี้เพื่อไว้ศึกษานะครับ ผมจะดูว่าตัวโครงไฟล์ IFC ที่เจ้าตัว FreeCAD มันสร้างเป็นยังไงนะครับ ผมนี่บอกได้เลยว่าแบบตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะแต่ก่อนนี่ผม ใช้ ifcOpenShell สร้างเจ้าตัวไฟล์ IFC เนี่ยโอ้โห เหมือนปิดตาเลยฮะ ก็คือต้องเขียนโค้ด 100%ล้วนๆลำบากมากแล้ว ตอนนี้มันพอจะมีเป็นเขาเรียก visual นะ visual ถึงมันจะไม่สมบูรณ์แบบมากแต่น่าสนใจมากเอาละเรามาเริ่มลองดูกันนะฮะ แต่ออกตัวไว้ก่อนว่าบางทีมันจะมี bug อยู่นิดนึงนะครับ ทีนี้พอเราเปิดเสร็จนะครับ มันจะมี toolbar ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น toolbar ที่ชื่อว่าBIM td/BIM tool นะครับ เราก็เรียกเมาส์ขวาแล้วก็ติ๊กเจ้าตัว td BIM tool นะครับ ต่อเราต้องอยู่ใน BIM Workbench ก่อน คุณจะเห็นตัว toolbar ปรากฏขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่น 3 ตัวนี้นะครับ ทีนี้เวลาเล่นเท่าที่ผมสังเกตก็คือ ให้ทำการกดเรียงรวดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ กดแล้วก็เช็คไอ้เจ้าตัว element ที่มันสร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างเจ้าตัวโปรเจกต์ตัวแรกก่อนพอกดสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ มันจะปรากฏเป็นไอคอนตัวนี้ขึ้นมาไว้ก่อนก็คือเป็นเจ้าตัว IFC Project นะครับ ใน stage เนี้ยเราจะ ยังไม่ล็อกนะครับ เท่าที่ผมสังเกตก็คืออย่าเพิ่งเริ่มล็อกก็คือสร้างไปก่อนนะครับ แต่ยังไม่ต้องล็อกนะฮะ ต่อมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างเจ้าตัวอื่น แล้วค่อยทำการนะและสวิตช์ไปเป็นในตัว IFC โหมด ถ้าเราอยู่โหมดนี้ก็คือ unlock เวลาเราเซฟไฟล์ที่เราถูกบันทึกจะกลายเป็นไฟล์นามสกุล FreeCAD นะครับ แต่ถ้าเราสวิตช์นะครับล็อกมันจะกลายเป็น IFC ทันทีก็คือจะเชื่อม IFC ตัวนี้ถ้าเราคลิกดูจะเห็นได้ว่ามันจะมีการเชื่อม เจ้าตัว IFC ผ่านเดี๋ยวตอนเซฟมันจะถามเราแล้วมันจะดึงชื่อไฟล์มาไว้ตรงจุดนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เซฟปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับ เซฟก่อนเลยก็ได้นะครับงั้นผมขอกด Ctrl S save อันนี้พอกด Ctrl S save นะครับ ครั้งแรกสุดเดี๋ยวผมขอเซฟเป็นในโหมดตัว FreeCAD ไปก่อนแล้วกัน แต่เจ้าตัวนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือ เวลามันสลับโหมดแล้ว Data บางตัวมันจะ lost ไปเลยฮะ ก็คือมันเป็น Data ที่ไม่มีอยู่ในโหมดของเจ้าตัว Workbench มันก็จะหายไปนะครับ อันนี้ผมก็จะเข้ามาเจ้าตัวโหมดตัว IFC แล้วกัน YouTube Native ตัว Test นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะขอเซฟไว้ตรงนี้ ก็คือตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าตัว Test แล้วกันนะฮะ Test 01 เซฟไปนะครับ ทีนี้มันก็ถามว่า คุณจะเซฟเป็น IFC ด้วยไหมมันก็ถามอย่างนี้เราก็ต้องติ๊กไว้ก่อนนะครับ มันก็อัตโนมัตินะครับที่จะเซฟเราต้องโอเคฮะพอโอเคปั๊บเราก็ตั้งชื่อไว้เหมือนเดิมก็คือชื่อว่า test ชื่อเดิมนะฮะ ให้มันตรงกันก็แล้วกันนะครับ นี่ผมก็เลือกแต่ว่าลบนามสกุลทิ้งไป พอลบนามสกุลทิ้งไปต่อไปมันจะเป็น test 01.ifc ซึ่งจะคู่กับเจ้าตัว test พอดีเลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาดูว่าใน โฟลเดอร์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับผมจะมาดูที่โฟลเดอร์ที่ผมทำการบันทึกเอาไว้นะครับ โฟลเดอร์ที่บันทึกไว้จะเห็นว่าจะมีไฟล์ปรากฏขึ้น 2 ตัวนะครับ ไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอ Open เปิดดูด้วยเจ้าตัว Notepad++ นะครับ เพื่อดูเจ้าตัว source code เห็นว่า source code ในเบื้องต้นนะครับจะเป็นตามดังแสดง แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมขอตั้งโหมดก่อน ตัวนี้ถ้าผมตั้งเป็นแบบ MATLAB มันจะมีตัว sharp อะไรจะพอสังเกตอักษรได้เห็นไหมครับว่าโค้ดตัวนี้มัน จะสร้างเป็นลักษณะของ format IFC โดยมี project file พร้อมกับไอตัว field ข้อมูลที่มันอยากได้ฮะก็คือมันต้องการเบอร์ 10 ก็คือต้องการ geometry context ต้องการเบอร์ 14 ก็คือต้องการ geometry representation context แล้วก็ต้องการไอ้เจ้าตัวเบอร์ 20 ก็คือต้องการ unit assignment นะครับนี้ unit assignment มันก็จะ assign เป็น length area แล้วก็ volume นะครับนี้มัน link auto ในสมัยก่อนเนี่ยคือพวกนี้ต้องทำเองหมดเลยนะครับ พวกนี้ต้องใช้ประกาศด้วย ifcOpenShell ต้องมานั่งจำว่ามี node อะไรบ้าง ตอนนี้เราก็จำน้อยลงแล้วนะครับ ผมว่ามันสะดวกขึ้นมากเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตาม Engine ภายในมันยังคงเป็น IFC อยู่นะครับ ยังคงเป็น IFC Engine อยู่ ดังนั้นเราก็โอเค ก็ใช้ IFC Engine ของเขาไปก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะกลับมาที่เจ้าตัว FreeCAD ผมจะเช็คโค้ดนะครับ ตอนนี้โค้ดที่ผมไปเอามาจากเว็บนะครับ ผมก็จะลงเอาไว้ทีนี้นะครับก็คือ test code ผมบันทึกเอาไว้กด edit จริงๆ run รวดเดียวไม่ได้นะ คือผมเป็นแค่ตัวที่จดกระดาษเฉยๆนะครับ เวลาเราอยู่ในโหมดตัวนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกโหมด unlock เวลาอยู่ในโหมด unlock ผมจะดึงโปรเจกต์ด้วยเจ้าตัว selection นะ ผมต้อง selection ไว้ก่อน แล้วก็บอกว่า project selection แล้วก็เอามาใส่ตรงใน Python console กด enter โปรเจกต์ถูกบันทึกไว้แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมจะดึงฮะ my IFC file นี้ hook เข้าไปแล้วฮะ hook ก็คือมันจะดึงกับ project proxy จุด IFC file อันนี้ข้อมูลตัวนี้นะครับ มันจะสอนไว้ใน Native IFC tutorial นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำการ print console นะครับ FreeCAD console แล้วก็ print ตัว my IFC file to string เนี่ยเรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่ามันจะโชว์โค้ดที่ออกมาตรงกับที่เราเซฟเลยครับ ก็คือจะเห็นได้ว่ามันจะออกมาก็คือ 20 บรรทัดนะครับ แล้วถ้าเรามาดูโค้ดข้อมูล เดี๋ยวจะเห็นได้ว่าข้อมูลตัวที่มันไล่บรรทัดมานะครับ มันจะเป็นข้อมูลที่ออกมาแบบตรงกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลบรรทัด 20 ดังนั้นเราจะเปิดดูโค้ดตัวนี้ด้วยการเซฟแล้วก็มาเช็คตรงนี้ก็ได้ หรือผมจะทำการเช็คด้วยการให้มันปริ้นออกมาก็ได้นะครับ ผมจะใช้ 2 วิธีก็คือผมก็เช็คสดๆ คือเราสร้างไปบางทีมันไม่ hook กันฮะ มันไม่ aggregate กันดังนั้นเราก็ต้องสังเกตแล้วก็ต้องสร้างใหม่นะครับ อันนี้เราก็จะใช้วิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะวิวดูฮะ กลับมาที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วผมจะมาเลือกที่ IFC เนี่ย แล้วทำการคลิกเลยฮะมันคลิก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 นะครับ อันนี้ผมลงเป็น BIM Vision ไว้นะครับ BIM Vision เป็นตัว view นะครับ ถ้าไม่ซื้อ add-on ก็จะเล่นฟรีนะครับ ตอนนี้จะมีโปรเจกต์ตัวเดียว เดี๋ยวพอมัน refresh เราค่อยกลับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้ผมจะไว้เช็คตัว tree ของมันแล้วก็เช็คตัวไฟล์ที่มันเปิดดูนะครับ ว่ามันได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง กลับมาที่เจ้าตัว FreeCAD ของเรานะครับ แล้วก็กลับมาที่เจ้าตัว Space ของเรา ตอนนี้ผมจะทำการสร้างตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวผมให้มันเพื่อความชัวร์ผมจะทำการ recompute มันนิดหนึ่ง ตัวนี้จริงๆเลือกแล้วเรามา recompute ตรงนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วผมก็ขอสร้างออกมาเนี่ยก็คือเป็นตัว site ฮะ แต่ว่าเวลาสร้างจบแล้วนะครับ ตัว site จะเห็นว่า property ของมันจะอยู่ในตัวลักษณะเป็น IFC แต่ยังไม่ 100%นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการลากแล้วก็เอาหย่อนลงไปในตัวไฟล์ครับ พอลากแล้วหย่อนลงไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นตัว tree ลงมานะครับ นี้ต่อมาผมจะเรียกที่ตัว Report View แล้วเคลียร์ทิ้งนะครับ แล้วผมก็จะทำการCtrl V ที่ผม Copy ไว้เมื่อกี้นะฮะ ก็คือขอดู string นิดนึง string ตัวนี้เห็นว่ามันจะเพิ่ม IFC size ขึ้นมาครับ ก็คือบรรทัดที่ 21 แล้วก็บรรทัดที่ 22 ก็คือ aggregate อย่างนี้นะครับ มันน่าจะโอเคชัวร์ผมก็ทำการเซฟครับ คราวนี้ถ้าเซฟตัวนี้จะเซฟเป็นไฟล์ FreeCAD ธรรมดานะครับ แต่ว่ามันก็จะ ask ถามว่าเซฟในตัวนั้นไหมเราก็ yes ฮะ ให้มันเซฟ IFC พร้อมกันนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว Notepad++ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะขอ refresh นะครับ Notepad++ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมา 21 บรรทัดแล้วนะครับจะให้ดูว่าเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้มันถูกเซฟลงมา แล้วก็เป็นโครงเดียวกันที่มันบรรจุเอาไว้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า FreeCAD เนี่ยมันแก้ไขตัว IFC ตรงๆเลยเนี่ย ถึงบอกว่ามันเป็น native ฮะ คือแก้ปั๊บ IFC เปลี่ยนปุ๊บเลยนะครับตัวนี้เป็นคอนเซปต์คือต่อไปนี้นะครับนี่จะมีการเตือนมาจาก BIM Vision นะครับ BIM Vision เมื่อมันตรวจเจอว่าเรามีการอัปเดตไฟล์ มันจะอัปเดตไฟล์ใหม่ เห็นไหมครับ มันจะมีตัว site เพิ่มเข้ามาใต้โปรเจกต์ก็แสดงว่าทำงานได้ แต่ถ้ามันหลุดนะฮะ ผมจะใช้ BIM Vision เนี่ยเอาไว้เช็คว่า FreeCAD มันสร้างสำเร็จจริงไหม ถ้ามันไม่ซ้อนเนี่ย บางทีมันมีหลุดนะครับ ก็คือมันจะไม่เห็น แสดงว่าตอนนั้น error ต้องนับหนึ่งใหม่ฮะ อันนี้เป็นตัวไว้เช็คครับ ไว้ตรวจสอบว่ามันสร้างสมบูรณ์แบบไหม คราวนี้ผมก็จะมาสร้างต่อนะครับ ใต้ site นะครับของ IFC site ผมก็จะมาสร้างเป็น building ฮะ พอเกิดเป็น building ขึ้นนะครับ ผมก็คลิกตรงตัว tree แล้วก็ลากแล้วหย่อนลงไปฮะ พอหย่อนลงไปมันจะอยู่ใต้ตัว site นะครับ อันนี้เหมือนเดิมฮะ ผมก็ Ctrl V โค้ดของผมนะครับ ก็คือ console check ฮะเห็นว่าโค้ดที่ผมปรากฏขึ้นมาครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 บรรทัดก็คือ IFC building และ IFC building ตัวนี้ก็จะ aggregate ซ้อนเข้าไปกับเบอร์ 21 ก็คือจะเป็นอะไรฮะ เบอร์ 21 IFC site ตรงสุดนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูก็จะเห็นว่าผมมาเลือกที่ IFC building แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีหมายเลข step ID อยู่นะครับ step ID ตัวนี้หมายเลข 23 ก็คือบรรทัด 23 เป็น IFC building ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไว้เช็คได้ว่า ฉันกำลังอยู่หมายเลข step เบอร์อะไรนะครับ งั้นไอ้ตัวนี้เขาเรียกเป็นหมายเลข step อันนี้ read only นะครับ เพราะว่าทาง engine ภายในมันจัดการเอาเองนะครับ อย่างน้อยผมก็แกะโค้ดได้ไวขึ้นนะครับ หรือเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเทคนิคก็คือเลือก Object ตัวนี้แล้วขอดูเฉพาะ string ของตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาเช็คดูอีกทีหนึ่งจุดต่อมานะครับ ผมจะเพิ่มตัว elevation นะครับ ก็คือเพิ่มก็ไอตัว floor ฮะ ตัว floor ในภาษาของ FreeCAD เขาจะเรียกว่า level ก็ลากมาหย่อนในตัว building นะครับ พอลากหย่อนตัว building ผมก็จะเช็คดูว่าโค้ดของผมนะครับ มันออกมาไหมมันก็เพิ่มบรรทัดที่ 25 นะครับ IFC building story แล้วก็ aggregate เชื่อมไอ้เจ้าตัว 23 ก็คือจะเป็นไอ้ตัว IFC building แล้วก็เชื่อมโยงเนี่ยคิดว่าตัวนี้โครงน่าจะไม่ error นะครับเซฟสักทีนะครับ แล้วก็ให้มัน as ทุกครั้งนะครับ อันนี้ as again จะได้รู้ว่าเซฟทั้งเจ้าตัว IFC ด้วยเซฟเจ้าตัวไฟล์ FreeCAD ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดสวิตช์โหมดไปเมื่อไหร่จะกลายเป็น IFC ล้วนอย่างเดียว แต่เวลาสวิตช์กลับนะครับ มันจะขาดความสมบูรณ์ไปนิดนึง ไอ้ตรงสุดนี้ต้องระวังนะครับ ก็คือถ้าใครไม่ต้องการ work ตรงๆ ก็คือให้พยายามอยู่ในโหมด ไม่ต้องเป็นตัวอะไรนะ strict mode นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเปิด strict mode ให้ดูอีกทีนึง เอาละครับพอ refresh จะเห็นได้ว่ามาแล้วฮะ ก็คือจะเกิดเป็นโครงสร้างโปรเจกต์แล้วก็มี site แล้วก็มี building แล้วก็มี building story นะครับ ก็คือเป็นชั้น แล้วก็มีเจ้าตัว location นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับผมก็จะมากลับมาที่ FreeCAD ผมจะลองสร้าง Object สักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอเลือกทั้งหมดก่อน แล้วก็ทำการ recompute ให้หมดก่อน เพื่อความชัวร์ ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการเซฟหนึ่งทีก่อน แล้วก็ไปดูโค้ดอีกนิดนึง โค้ดนิดนึงเช็คนะครับโค้ดผมเพิ่มมา แต่ก่อนนี้ต้องมานั่งพิมพ์ทีละบรรทัดนะฮะ อันนี้ก็เห็นว่าสามารถสร้างไฟล์ IFC แล้วก็เปิดวิวด้วย BIM Vision ได้นะครับ เจ้าตัว IFC เนี่ยมันจะเป็นไฟล์เรียกว่า Standard ฮะ Standard ดังนั้นจะต้องสื่อสารได้ แต่ต้องวางโครงให้ถูก ถ้าวางโครงถูกก็จะคุยกันรู้เรื่องนะครับ อันนี้ผมก็ยังศึกษาแบบเบื้องต้นแล้วกันนะฮะผมยังไม่ค่อยชำนาญมากฮะ IFC นี้ก็บอกได้เลยว่ายังไม่ได้เซียนมากนะฮะ ก็คือพอถูๆได้ไถได้นะครับ กลับมาดูเจ้าตัว FreeCAD ของเราต่อ อันนี้ผมจะสร้าง Object ตัวหนึ่งขึ้นมา ก็คือผมจะสร้าง Footing นะอันนี้ผมจะสร้าง Footing นะครับ เราก็ต้องกลับมาใช้เจ้าตัวของ Footing เรา ผมก็จะขอใช้เจ้าตัวนี้ครับ ผมขอ drop ลงมาใช้เป็น Sketcher นะครับ อันนี้ Sketcher นะครับจริงๆแล้วผมกดตรงนี้ก็ได้ ถ้ากด Sketcher เนี่ย ปัจจุบันเราอยู่โหมด XY มันจะวาดที่ draft เลยนะครับ มันจะเปิดที่ draft ไอตัวโหมด XY เพราะเราดูว่ามันเป็น top ฮะ เป็น top นี้ผมอยู่ในแปลนระนาบ XY แน่นอน แล้วผมก็เปิดไอ้เจ้าตัว Grid View หลังจากนั้นฮะผมจะเริ่มเขียนสี่เหลี่ยมเพื่อเป็นตัวไกด์ไว้สำหรับเป็นตัวเส้นแกนเขาเรียกอะไรเป็นตัวเส้นโครงสำหรับไว้เป็น sweep disc เจ้าตัวอะไรนะ เจ้าตัวฐานรากของเราฮะ ตอนนี้ฐานรากเรามันต้องซูมอีกนิดนึงฮะ เพราะว่าผมต้องการแค่ 500ต้องการโซนประมาณนี้ 600 500 500 500 1,500 เยอะไป งั้นอยู่ที่ประมาณแถวนี้ ได้แล้วครับ เนี่ยดูดีๆฮะ มันจะเป็นลบ500กับ 500ฮะ คลิกหนึ่งที แล้วก็ลากมาอีกประมาณฮะ ให้เห็นในเจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 1,000 กับ 1,000 นะครับ ให้มันพยายาม snap เข้าเส้น ตัวเลขลงตัวคลิกอีกที แต่ผมไม่ต้องตั้ง constraint นะครับ ผมใช้เลยแล้วกัน เพราะผมว่ามันไม่กระโดดแน่นอน แล้วก็โค้ดนะฮะ พอโค้ดเสร็จนะครับ เราจะได้เจ้าตัวเส้นที่เอาไว้ใช้สำหรับเป็นตัวหน้าตัดตัวฐานรากฮะ อยู่ในโหมดสเก็ตนะฮะ ทีนี้โหมดสเก็ตเนี่ยผม select เอาไว้ แล้วผมก็มาเลือก ทีนี้ในตัวนี้มันจะไม่มี footing ตรงๆนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เจ้าตัว slab แทนนะฮะ ผมจะใช้ตัว slab แล้วผมจะไปสวิตช์ชนิดมันนะครับ กดปั๊บฮะ อันนี้ก็จะกลายเป็นในตัว element slab ผมก็เปลี่ยน label ว่าเป็น F1 ฮะ footing 1 แล้วผมก็เลื่อนลงมาครับ มันจะมีเจ้าตัว extrusion อะไรก็ปล่อยมันไป เรายังไม่แก้ IFC ตัวนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น footing ฮะ IFC กด F กระโดดมาfooting งั้น footing ตัวนี้นะครับ จะมีตัว predefine type เป็นแบบ pad footing ฐานรากแผ่ต่อมานะครับ ผมจะมาปรับตัว height 200 เปลี่ยนเป็น 300 นะครับ ก็จะเป็น footing ขนาด 1 เมตรคูณ 1 เมตร สูง 30 เซนนะครับ เรียบร้อยครับ ผมได้เจ้าตัว footing แล้ว จังหวะนี้แหละครับที่ผมเสียวมากเลยฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์กันนะ คือถ้ามันไม่ error อะไรเนี่ย ผมควรลากแล้วหย่อนลงไปได้ฮะไม่ error ไม่สะดุดนะฮะ พอไม่สะดุดตัวนี้นะครับ ถ้าคือขึ้น error เมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าโครงเรา ไม่สมบูรณ์ฮะโครงเราไม่สมบูรณ์แต่นี้ผมคิดว่าโครงน่าจะสมบูรณ์ ผมกลับมา Ctrl V ซิเช็คดูฮะ เช็คดูก็จะเห็นได้ว่ามันจะเกิดเจ้าตัวคำสั่งขึ้นอีกหลายบรรทัดเลยนะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยมันก็เกิดเป็นในตัว point เกิดเป็นเส้นมันเอา point เอาไปลากเส้นสมัยก่อนนี้ผมต้องมานั่งศึกษา เดี๋ยวขอดูใน Notepad++ นะครับอ๋อยังไม่สั่งเซฟงั้นเดี๋ยวขอเซฟทีนึงก่อนนะครับ แล้วก็ yes โอเคเซฟเสร็จกลับมาที่ Notepad++ ต้อง refresh ฮะเพราะมันถูกเซฟใหม่นี่มาเพิ่มแล้วฮะเนี่ยไอ้ส่วนนี้จะเป็น Data ที่เพิ่มมาเป็นของ footing นะครับเพราะฉะนั้น footing มันจะประกอบด้วยพวกต้องมีแกนทิศแกน ต้องมี rectangle เนี่ยเป็น rectangle profile define เขา define เขาเห็นเป็นสี่เหลี่ยมฮะเนี่ยผมชอบตั้งเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่า Yorick เขาเตรียมไว้ให้แล้ว ไม่ต้องมานั่งงมเองฮะแล้วตัวนี้ผมก็จะสามารถเอาไปแกะต่อได้ พอแตะเสร็จนี่มาแล้วครับ ผมจะได้เป็นโครงอย่างนี้ถูกเลยฮะ ออกมาก็คือเป็นเจ้าตัว footing อยู่ใต้ไอตัวของ story footing นะครับ แต่ตอนนี้ story footing ผมยังไม่ได้ปรับนะฮะ เดี๋ยวผมต้องปรับตัวนี้นิดนึง ตัวนี้มันก็มีข้อเสียก็คือเวลาเราปรับ floor เนี่ย มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับ อย่างเช่นผมขอตั้ง elevation ตัวนี้เป็น footing elevation นะครับ พอแก้ชื่อเป็น footing elevation ผมจะตั้ง placement ตัวนี้นะครับ position ให้เป็นลบ z อยู่ที่ลบ 1,000มิลลิเมตรนะครับ ลบ 1 เมตร เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะไม่จมลงไปเนี่ยผมเจอตำหนิแล้วฮะนี่ฮะเห็นไหมครับว่าตัว footing ของเรามันจะหายไปนะครับ ตัว footing ของเราจะหายไปก็คือ มันไม่ยอมแสดงโหมดตรงนี้ฮะ จุดที่ผมยังเคลียร์ bug ไม่ได้นะฮะ นี้ถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องทดลองดูก่อนว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะครับต้องเปิดโหมดตัวนี้ฮะ เปิดโหมด restrict mode พอ restrict mode มันจะไปดึงแล้วก็ refresh ตัวหน้าจออีกทีกลับมา อย่างนี้แสดงว่า Data เราครบฮะ พอ Data เราครบมันจะ refresh กลับมาใหม่ มันไม่ได้หายไปนะครับ แต่มันจะไปทำลายตัว Sketcher ทิ้ง แล้วดึงกลับมาเป็นไอ้เจ้าตัว IFC แทนนะครับดังนั้นเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะมีโครงก็คือมันไป base เป็นในตัวเขาเรียกอะไรนะ Native IFC ดังนั้น Data บางตัวมันจะไม่อยู่ใน FreeCAD ละ Data บางตัวมันจะเป็น Native IFC คืออยู่ในชุดนี้นะครับ ดังนั้นมันดูเหมือนมันหายไปนะครับ เราอาจจะต้องสวิตช์ไอ้เจ้าตัว list ไอ้ตัวเนี้ย strict mode นิดนึงฮะ คือเปิดโหมดเป็น IFC ถ้าเปิดโหมดเป็น IFC strict เมื่อไหร่ เราจะเซฟได้เป็นแค่ IFC เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ไอ้ตัวโหมดของFreeCAD ผมคิดว่าน่าจะหลุดไปแล้วนะครับ สวิตช์กลับผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไอ้ตัว property กลับมาครบไหมฮะ อันนี้ถ้าเราสวิตช์กลับมานะครับ เห็นได้ว่าเราจะไม่เห็นในเจ้าตัว Sketcher แล้ว เพราะมันจะถูกฝังเข้าไปอยู่ใน Object ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะว่า Object ตัวนี้มันเปลี่ยนไอคอน มันกลายเป็น Object IFC สมบูรณ์แบบแล้ว เดี๋ยวได้ข่าวว่า เดี๋ยวทาง Yorick จะพัฒนาเป็นกราฟิก Geometry Editor ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวผมต้องศึกษาดูว่าผมจะ hack ก่อนล่วงหน้าได้ไหมอันนี้เดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนนะครับ เอาละครับงั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเราจิกจิกดูแล้วเราก็จะเห็น ตัวโครงของไฟล์ IFC ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแนวเบื้องต้นเราก็จะสามารถทำการ สร้างเจ้าตัวฐานรากเบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน position มันก่อนนะฮะเพราะเจ้าตัวนี้ต้องอยู่ที่ลบ 1,000 เท่ากันก่อนนะฮะ save อีกทีนึงฮะ save yes อีกทีนึงกลับมาดูโค้ดนะครับพอกลับมาดูโค้ดตัวนี้เสร็จยังไม่มีอะไร เดี๋ยวต้องดูไอตัว BIM Vision นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูใน BIM Vision เดี๋ยวต้องรอให้มัน refresh อีกนิดนึงฮะrefresh ละพอ refresh เสร็จนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว story ของเรานะครับ ก็คือตัวนี้มันยังชื่อ level แสดงว่าชื่อที่มัน key ตัวนี้มันเพี้ยนมันยังไม่ได้นะฮะ จริงๆมันควรจะชื่อ footing ดังนั้นตัวนี้นะครับ เราต้อง edit อีกนิดนึงฮะ edit เพื่อ label เพื่อให้มันแบบอะไรนะ ให้มัน recompute ตัวเนี้ยผมว่ามันจะเป็น bug นิดนึงฮะ เดี๋ยวเลือกให้หมดก่อนแล้ว recompute แล้ว save อีกทีหนึ่งฮะ เอาละครับ save เดี๋ยวผม save เป็นสวิตเจ้าตัวนี้แล้ว save อีกครั้งหนึ่งนะครับ Save กด Ctrl S แล้วก็ล้างทิ้ง เดี๋ยวผมขอเช็คในนี้นะ ลบแล้ว Ctrl V เพื่อดูโค้ดปั๊บ ดูซิมันชื่ออะไรเลย elevation elevation อยู่ node ไหน node 25 node 25นะฮะ node 25 node 25เนี่ยชื่อ footing แล้วฮะ ตามหลักมันชื่อ footing แล้วแสดงว่าตัวนี้นะครับ มันยัง refresh ไม่สมบูรณ์แบบนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะทำการปิดทิ้งแล้วเปิดใหม่นะฮะ ปิดทิ้งแล้วก็มาที่เจ้าตัว IFC ลองเปิดอีกทีนึงนะฮะ ให้มันโหลดใหม่ ให้มัน refresh สดๆเลยนะฮะ มาแล้วฮะยังชื่อ label เหมือนเดิมเว้ย เนี่ยตรงนี้นะฮะที่ผมยังสงสัยว่า name ของมัน มันอาจจะใช้ long name นะฮะ สงสัย name กับ long name เดี๋ยวผมต้องไปเช็คแล้วแก้อีกทีแล้วกันนะครับ แต่ตัว tree ของมันเนี่ยก็ถือว่ามันก็โอเคนะครับ แล้วมันก็จะได้ Data ก็คือเป็น x dimension แล้วก็ y dimension นะครับ แล้วทีนี้มันยังขาดความหนาอีกตัวหนึ่งก็คือขาดตัว z นะครับ ผมไม่รู้มัน extrude 3,000 ไปไว้ตรงไหนนะครับทีนี้ Data ไม่ครบนะ อันนี้จริงๆก็คือมันส่งมาเฉพาะโปรไฟล์นะครับ แต่มันไม่ให้ตัว extrusion มานะครับ จริงๆ thickness มันจะอยู่ใน extrusion ไม่งั้นเราจะเอาไปตีอะไรนะ เอาข้อมูลไปตีความไม่ได้ฮะนั้นข้อมูลตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่า มันให้มาไม่ครบอะฮะ อันนี้ให้มาไม่ครบแล้วเนี่ยที่บอกว่าต้องไปตั้งเพิ่มอะครับ มีหลายส่วนของ IFC ที่เราต้องทำการศึกษา เอาละครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ก็คือไปลองฝึกทำดูนะครับ เป็นการสร้างฐานรากง่ายๆเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คไปเรื่อยๆว่าผมจะสามารถสร้างไฟล์ IFC ได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนะครับ เมื่อเราเป็น Native IFC ตัวโครง tree ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นโครงสร้างที่มีความสอดคล้องกับโครงสร้างของไฟล์ชนิด IFC ตรงๆเลยนะครับ ก็คือจะสร้างออกมาตรงๆ ไม่ต้องแปลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ระหว่างการทดลองพัฒนา ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามันพัฒนาสำเร็จเมื่อไหร่ผมว่าก็น่าสนใจมากขึ้น เดี๋ยวมันจะมีเมนูต่างๆนะครับ เช่น IFC diff นะครับ มันจะมี utility ว่าเราไปแก้อะไรบ้างนะครับ มันก็จะเช็คว่าไอ้ตัวนี้อ๋อต้องมีตัวไฟล์ 2 ตัวมา compare กันนะฮะ อันนี้ก็คือเช็คไฟล์ 2 ตัวว่ามีความต่างกันยังไง นี้เอาไว้เช็คไฟล์เวลาเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2 เวลาเรารับมาจาก owner นะฮะว่า ทางฝ่ายออกแบบอีกค่ายหนึ่งมันมาไงเราก็ใช้ประโยชน์ของไอตัวเช็ค IFC diff อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต้องดูไปเรื่อยๆว่าเครื่องมือตัว IFC ต่างๆ ของเจ้าตัว FreeCAD ที่เราควรจะต้องเรียนรู้เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราควรจะต้องสนใจแล้วเราเอามาดัดแปลงอย่างน้อยก็ดีกว่าเป็นการอะไรนะ ไปนั่งไล่แท็กไล่แท็กอย่างเงี้ยยากมากเลยนะครับ เมื่อมีตัว Visual Control เอามาตกแต่ง Control เราก็จะสามารถสร้างไฟล์โมเดลแบบชนิด IFC แบบ Direct ได้เลยนะครับสำหรับ FreeCAD ก็เป็นโปรแกรมที่ฟรี ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับ คือฟรีด้วยแล้วก็มี Python ด้วย แล้วก็มี Library ต่างๆ เยอะแยะเลยนะฮะ ก็คือ Library วิเคราะห์ติดตั้งเพิ่มเองได้นะครับนั้นเราจะสามารถเพิ่มพลังให้กับโมเดลของเราได้ถ้าเราสามารถปรับแต่งได้อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยว โพสต์ถามไว้ใต้ไอตัวคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเพิ่มต่อแล้วกันครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ